สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาต่อกับอีเวนต์ Luck o the Zombie นะคะ ในด่าน 5 6 7 8 9 10 ค่ะ โอเค มาเดินทางกันต่อไป ปกป้องทานตะวันนะคะ ในแถวนี้มีตัวโบลเวอร์ให้มานะคะ บังคับให้มา แต่พี่ปุ๊กคิดว่าถ้าจะปกป้องแบบจริงจังซีเรียสน่ะตั๊กแตนค่ะ ไปค่ะ เราไม่ต้องเอาทานตะวันมาแล้วนะคะ เพราะว่ามันมีให้อยู่แล้ว ดูดิ เริ่มต้นก็สุดยอด แป๊บหนึ่ง ฮึบ
The zombies are coming.
ฮึบ มาดูว่า จะจัดการได้ไหม โอ้โหมีตัวพายุฝุ่นมาด้วย ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เฮ้ย นี่ลึกเกินลึกเกิน เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง เดี๋ยวค่อยๆใส่ไป เดี๋ยวค่อยๆใส่ไป ค่อยใส่ไป ค่อยๆใส่ไป เฮ้ย ทานตะวันของเรากลายเป็นแกะไปแล้ว แต่ไม่น่ามีปัญหา อ่ะ เรียบร้อยเดี๋ยว เอาชนะแล้วอะยังใส่แหมอยากจะใส่ตรงนี้อีกอันหนึ่ง เรียบร้อยค่ะ แล้วต่อไป โอ้โห ตัวเนี้ยพี่ปุ๊กรู้สึกว่ามันอ่อนมากเลย ถ้าเกิดเล่นใน Plants vs Zombie Hero มันก็เทพนะ แต่ว่าในเกมเนี้ยมันอ่อน <laughs> มันอ่อน เพราะว่าน่าจะเป็นเพราะว่าเลเวลพี่ปุ๊กเลเวล3แล้วนะ เลเวล3มันก็น่าจะเก่งได้แล้วนะ เอาบล็อกโคลี่ไปค่ะ บล็อกโคลี่นี่จัดการได้ดีนะ เดี๋ยว หาเงินก่อนนะ ก่อนที่ตัวลักบี้จะวิ่งมา แป๊บหนึ่ง พี่ปุ๊กอยากจะใส่ ให้ได้ครบทุกแถวก่อน ฮึบ ฮึบ โอเค ฮึบ โอเค คือตั๊กแตนสู้กับ เดี๋ยวแป๊บนึง โอ้โห เกือบ เนี่ย มี ตั๊กแตนนี่จบเลย เอาเงินออกมาหน่อย เงินออกมาหน่อย ตอนนี้อยากได้เงินเยอะๆแล้วก็วางเสื่อไว้ด้วย อ้าว แตกแล้วเหรอ บรอกโคลี เสือ เงินมา ชนะเรียบร้อยค่ะ ด่านต่อไป ไม่สามารถปลูกพืชตรงนี้ได้นะคะ โอ้โห แต่ว่าซอมบี้ที่มาเป็นซอมบี้โรมันทุกคน มาดูกันค่ะว่าจะได้หรือเปล่า เดี๋ยวนะ ให้แตงโมมา เราจะไม่เล่นแตงโมก็ไม่ได้ใช่ไหม
The zombies
เดี๋ยวแป๊บนึง
are coming.
กดจิต
Brains.
เสือ เนี่ยพี่บุ๊กจะเรียงประมาณนี้ โอเคไหม จะเรียงประมาณนี้ โอเค อ่ะเร่งเวลาหน่อย เร่งเวลา เร่งเวลา เสือ เสือนี่ดักนะคะ ดักไม่ให้มันเดินเข้ามาใกล้สักเท่าไหร่ โอเค สะกดจิตตัวที่สอง เงินมา เงินมา ใส่แตงโมไปด้วย อะ ฮึบ ใส่แตงโม โอเค โอ้โห ทำไมมันร่ำรวยอะไรขนาดนี้ เนี่ยแค่เนี้ย ซอมบี้ก็เดินเข้ามาไม่ถึงแล้วเนี่ย ใส่แตงโมเข้าไปอีกค่ะ โอเค ข้างล่างแถวล่างให้ระวัง ใส่สะกดจิตเข้าไป เรียบร้อยกลายเป็นพวกเราเรียบร้อยกันทั่ว ชนะเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวรับรางวัลก่อนแป๊บนึง ได้บรอกโคลี PY บุสปัทอม เมติโอลาฟลาเวอร์ อโล ต่อไปด่าน9ค่ะ ด่านนี้สายทะเลมาค่ะทุกคน ออกทะเลให้ Homing Thistle มากับ Spikeweed มาค่ะ เอา Electric Blueberry มานะคะ ไม่ค่อยได้ใช้เลย ไม่ค่อยได้ใช้จนฉันจำไม่ได้ว่ามันใช้งานยังไง ก็คือมันสร้างทุกเลนมะ เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ เดี๋ยวก่อน ขอแค่
The zombies
ตั๊กแตนอยู่ข้างหน้าก่อน
are coming.
เอาบลูเบอร์รี่ อึบอึบยา ยา
Brain.
โอเค บลูเบอร์รี่เธอไม่ทำงานเลยทำงานช้ามากนะบลูเบอร์รี่นะ โอเคดูว่าตัวนี้บลูเบอร์รี่จะจัดการให้ได้ไหม เอามาแล้วปลาหมึกมาแล้วค่ะทุกคนปลาหมึกมาแล้ว ปลาหมึกมาแล้ว เฮ้ย ใส่สติ๊กเกอร์ก่อนบลูเบอร์รี่ไม่จัดการให้เลยอ่ะ โอเคกากันทั่วมาค่ะ อ่ะใส่บลูเบอร์รี่เยอะๆเลย ชอบน้องผมสวยเพราะว่าน้องผมสวยคือกากันทั่วมันไม่ทำลายไม่ได้ไงแล้วมัน slow ให้ โอเคลองใส่แพนฟูดกับบลูเบอร์รี่นะคะ ปรากฏว่าเกมนี้ชนะได้เพราะตั๊กแตนทุกคนไม่ใช่เพราะบลูเบอร์รี่ อ่ะอันนี้ไหนๆเขาก็ให้มาเอาไปด้วยเอาไปด้วย น้องผมสวยครบทุกเลนบลูเบอร์รี่ ชนะเรียบร้อยถ้าไม่มีตั๊กแตนเราก็อาจจะแพ้ได้ เรียบร้อยค่ะต่อไปด่านสุดท้ายด่าน10ค่ะ โอ้ให้พื้นพิเศษมานะคะ ฉันเล่นสาย dark ด้วยนะ ใส่มูลเข้าไป ฮึบ เงินมา มูล ศาสตร์ นี้
The zombies
ใส่
are coming. Brain.
โอ้ โอ้ยเดี๋ยว ไม่รู้ว่ามันจะมีแข่งด้วย ตายแล้ว จริงๆนะเนี่ยไม่รู้ว่ามีแข่งด้วยนะเนี่ยอย่างนี้ซอมบี้ก็ โอเคงั้นฉันรอ แป๊บนึง โอ้ใส่ไม่ได้ด้วย โอ้โหแล้วพื้นแข็งอย่างนี้ ใช้เอฟเฟกต์ไม่ได้ด้วย สวยเลย โอ้นี่ไงพี่ปุ๊กเอาอันนี้มา มันบังคับมาหรือเปล่าหรือพี่ปุ๊กหยิบมาไม่แน่ใจแต่ว่ามันทำให้พืชหายแข็งได้ ตูม ตูม เกือบตายทุกคนพี่ปุ๊กเกือบ เดี๋ยว โอ้โห โอเค เงินมา เรื่องของเรื่องคือ เดี๋ยว อันนี้ถอนทิ้งอันนึง ใส่นี่ แป๊บนึงนะ อะไรกันเนี้ย ฮึบ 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 โอ้ย ข้างหลัง โอเค เละมาก ฉันไม่รู้ว่าฉันจะชนะได้ไหมเนี่ย โอเค พอได้อยู่ พอได้อยู่ อ่ะ ใส่แผนฟูลเอฟเฟกต์เลยค่ะ คือความจริงพี่บุ๊กจะทำให้มัน ชนะก็ได้นะ เอาตั๊กแตนมาก็จบเลย อันนี้เลือกพืชแบบแปลกๆมา อุ้ย ตุ้ม เดี๋ยว ตังไม่มี อยากได้ไซตอน เดี๋ยวสาดก่อน สาด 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 นี่ เดี๋ยวพี่บุ๊กใช้ไซตอนนะ แล้วก็ใช้แพนฟูลเอฟเฟกต์ ยิงตุ้ม เรียบร้อยค่ะ คอหัก รับรางวัล อ่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็เหลืออีก EP หนึ่งนะคะ 11 12 13 14 15 เดี๋ยวเจอกันใหม่ EP หน้าค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมนะจ๊ะ บาย